สวัสดีคร
สวัสดีครัับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตอมอรีแอคนะครับผมวันนี้ตอมอจะมา
บ
react debut single ของ
ไทโอครับ
ติวเตอร์ครับ
เย้
Let's get it go.
ตอมอรีแอค วันนี้นะครับผมตอมอก็มีแขกรับเชิญนะครับผมที่เคยอยู่ในช่องแล้ว
อ่า
แต่วันนั้นอยู่ในฐานะของผู้เข้าแข่งขันรายการ เออ วันนี้อยู่ในฐานะศิลปินเต็มตัวแล้วนะครับผมเดี๋ยวให้เขาแนะนำตัวก่อนดีกว่านะจ๊ะ
ฮัลโหลครับ ไทโอครับ
สวัสดีครับติวเตอร์ครับ
ไม่เชื่ออีกแล้วที่จะบอกกันไปอยู่กับเขาเถอะดีออก
debut single แล้ว
อืม
อืม
เดบิวต์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขอความรู้สึกหน่อยสำหรับการเดบิวต์เป็นศิลปินเต็มตัวรู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจ
อ่า
ใช้คำนี้มาทั้งวันละ แต่ดีใจมากจริงๆครับที่แบบเออได้เดย์ได้ได้เดบิวต์สักที แล้วก็ได้ออกผลงานที่แบบเออตัวเองภูมิใจที่จะได้แบบ present ให้ทุกคนได้ดูครับ
อืม
ผมก็ดีใจเหมือนกันครับเหมือนแบบเราเราพยายามมาตั้งแต่แบบในรายการแล้วพอเราเราชนะมาเราได้ได้ทำงานจริงๆแบบ
อืม
process มันค่อนข้างจะแบบซับซ้อนยากอะไร
คือจริงๆผมเตอร์เออเห็น เอ็ม วี นี้แล้ว obviously แต่ว่าพี่ตอมอโอ้โหเก็บได้ยังไงไม่รู้แต่ว่าแบบยังไม่เห็น
ใช่ยังไม่เห็น
แต่คือแบบผมดีใจครับที่ออกมาเป็นอย่างนี้
ก็แบบภูมิใจกับมันมากเพราะมันก็เป็นตัวเราร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆใช่
อื
อืม
ม ได้ข่าวว่าแทบจะทุกทุกกระบวนการคือไทโอติวเตอร์หมดเลย
ใช่ครับแทบแทบจะทุก
ใช่ครับ
อ่าก็คือเหลือแค่ถ่าย
กระบวนการ
เอ็ม วี ก็เหลือแค่กดชัตเตอร์กล้องเองแค่นั้น
โอ
ก็คือจะแทบเป็นของตัวเองหมดแล้ว
้ ก็มีหลาย process ครับที่แบบทีมงานแล้วก็เอิ่มหลายคนก็โอ้เยอะเยอะมากครับเยอะมากครับ
อ่า ใช่ก็มีเบื้องหลังอีกหลายคนที่ support เราใช่ไหม ใช่ ก็วันนั้นยังจำได้เลยตั้งแต่แบบเด็กแก้มอ้วนในวันนั้น จนถึง อย่างนี้ น้ำหนักหายไปกี่โลตั้งแต่วันแรก
ผมจะจำไม่ได้เลยอ่ะโอ้โหน่าจะเยอะมันสิบสิบกว่าโลอะ
คนนี้คือเปลี่ยนไปมาก แล้วก็โตขึ้นมากด้วยไทโออะ
ผมน้ำหนักลงไปผมผมผมรู้สึกผมน้ำหนักเท่าเดิมเลยนะตั้งแต่แบบวันแรกอะจริงๆ
จริงเหรอ
จริง
กระดูกใหญ่ขึ้นตัวผอมลง
ใช่
ๆ อืม
แต่ไทโอเป็นคนที่แบบกินกินของหวานแล้วไม่เคยอ้วนเลยไม่เคยไม่เคยเห็นไทโออ้วน
เป็นคนเก่งครับ
ไม่ มันยังไม่ถึงเวลา
นะ
เป็นไงบ้าง เพลงนี้ออกไป feedback
โอ้ ดีนะดีดีดีคือคิดว่าผมรู้สึกว่าดีมากครับสำหรับแบบเออ
เพลงแรก
ฐานแฟนคลับแล้วทุกอย่างคือแบบ
อืม
โอเคเลยล่ะ โอเคเลย ก็แบบติดเทรนด์ Twitter Twitter
อ่า Twitter
นะ
ครับแล้วก็คนก็คอมเมนต์เยอะ
อ่า
คนก็มากดไลค์เยอะครับ แล้วก็ให้แบบ positive like feedback เยอะอยู่ครับ
อ่า พี่ก็เห็นแล้วล่ะ แบบว่าเพื่อนพี่เนาะทีมงานที่เขาก็ support หนู นางก็มาบอกว่าวิ เอ็ม วี ดีมากเพลงดีมากก็คือซึ่งแบบเพลงเนี้ยได้ข่าวว่ามันจะมันไม่เหมือนเดิม
ใช่มันไม่เดิม
ใช่มันไม่เหมือนเดิม
ใช่ปะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับใช่ครับ
ยังไงไม่เหมือนเดิมยังไงไหนลอง
ต้องให้ต้องให้พี่ตอมอลองฟัง
spoil อ่าต้อง
อ่
ด้วย
ลองฟังก่อนใช่
ลอง
า
ไหม
ฟังว่าแบบเอ๊ะลองจับว่าเอ๊ะอันไหนไม่เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย
แล้วพี่ตอมอรู้สึกไงตอนนี้แบบฟังแบบ
เออ
move on ครั้งแรกอะตอนนี้อยู่ใน special single
ไม่อยากเจอเธออีกแล้ว All our pictures got burned down.
ด้วยความที่ภาษาอังกฤษต้องบอกเลยว่าครั้งแรก ยังไม่ค่อยถูกจริตพี่เท่าไหร่
อ่า
แต่พอหลังจากที่อ่ะคลุกคลีกับพวกหนูเรื่อยๆ หลังจากนั้นพี่เพิ่มเป็น playlist เลยนะ ใช่ ก็คือฟังไอ้ที่อยู่ในรายการนั้นอะ
โอเค
ฟังแค่เสียงวนไปแล้วก็ได้ยินเสียงคนกรี๊ดเอ๊ะแล้วก็แบบฟังวนไปทั้งที่มันเป็นเพลงสั้นๆถูกปะเพราะว่าตอนนั้นยังไม่
อืม
ใช่
เต็มไง
ใช่ครับ
ซึ่งเป็นเพลงที่พี่ชอบ
อืม
เออใช้คำว่าชอบเลยก็ได้ว่าได้พี่ก็ฟังก็ตัวเพลงเพลงสุดท้ายอะไรล่ะ ถ้าพี่ยังว่างอยู่ใช่ไหมอ่า
ครับ
อืม
ตอนที่ในรายการแล้วก็มี Move On
อืม
ใช่ก็
สองเพลง
วนๆกันไป ก็บอกผู้ชมเลย ถ้าดูแล้วครั้งแรกอาจจะแบบยังไม่เก็บรายละเอียดไม่ครบดูหลายรอบ แล้วคุณจะชอบเพลงนี้
อ่า
อันนี้ยังไม่ได้ดูเลยนะเนี่ยขนาดจะไม่ได้ดูเลยนะเนี่ย
ละละละ
เรามาดูกันว่าเราจะชอบหรือว่าเราจะไม่ชอบ
ว้
โอเคได้
โอ้
า
เลย ได้เลย
โอเค โอเค เดี๋ยวเราไป react เพลง Move On กันเลยดีกว่าจ้า
ยา
<laughs> ตอมอรีแอค อ่า พอเห็นรถอยู่ใน teaser อ่ะ
เออ
อืมอืม อู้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 
เธอ เธอไม่คิดถึงหัวใจ
เออ
อื่น Baby เธอไปไม่พูด No yeah yeah no มี มีใครที่รู้จักตอนตื่นแต่ว่าฉันไม่มีสิทธิ์เจ้าคนอื่น
ว้าว
ไม่ต้องสืบเยอะเธอมันลวงหลอก
ว้าว อันนี้สวยอ่ะฉากนี้สวย
ไม่ต้องรอเธอ move on ไม่ต้องทักทายเพราะฉันเป็นหมอกไม่ต้องมายุ่งหรอกไม่
Yes.
โว้
ต้องมาพูดหรอกเพราะฉันนั้นจะไม่ฟังคำลวงหลอกไม่เชื่ออีกแล้วที่เธอบอก
ว ว้าว เออ
เออ
กันไปอยู่เขาเถอะดีออกไม่มีความหมายทิ้งฉันเอาไว้
เออเออ
And I'm brave enough to say goodbye
วู้
เดินจากกันไปได้แล้ว baby I will move on now ไม่อยากจะเจออีกแล้ว
ว้าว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 
All our pictures got burned down ไม่จำเป็นต้องพูดไม่ใช่คนที่ stupid girl I'm taking back all the words I said 'Cause I don't need it no 'Cause I am not you
เออ ว้าว
ตอนนั้นทักไลน์ฉันยังไม่วางอยู่
Yo.
วู
เหมือนกับ้ตอนจะเลิกแล้วทำไมก็มากู
วูคนลุกคนลุก
บางทีก็แอบหวังก็มีบ้างบางทีก็แอบหวัง
คนลุก คนลุก
ที่แอบฝันกันอยู่คนเดียวก็คงดีก็อยู่กับคนที่ไม่ใช่แต่วันคนที่แค่นั้นเราก็เจอกันในเกม
เฮ้ยโก้
Oh baby compare me I'm about to start it again ระดับฉันนะ
ว้า ว
king nobody takes it away you can't stay I'll be on my way to a better world honey ไปเถอะและไม่ต้องหันกลับมา
คนลุก
uh, ผมยินดีที่เราต้องจากกัน
ว้าว
Girl ไม่ต้องสืบเยอะเธอมันลวงหลอก
ว้าว
ไม่ต้องรอเธอว่า move on ไม่ต้องทักทายเพราะฉันเป็นหมอกไม่ต้องมายุ่งหรอกไม่ต้องมาพูดหรอกเพราะฉันนั้นจะไม่ฟังคำลวงหลอกไม่เชื่ออีกแล้วที่เธอบอกกันไปอยู่เขาเถอะดีออกไม่มีความหมายทิ้งฉันเอาไว้
อุ้ยอุ้ย
And I'm brave enough to say goodbye เดินจากกันไปได้แล้ว Baby I will move on now ไม่อยากเจอเธออีกแล้ว
ว้าว
All our pictures got burned down ไม่จำเป็นต้องพูดอีกไม่ใช่คนที่
ชอบ
ว้
stupid
สายมาก
าว
girl I'm taking back all the words I said เดินจากกันไปได้แล้ว Baby I will move on now
ว้า วอุ๊ยคนลุกคนคอลุก
ไม่อยากเจอเธออีกแล้ว All our pictures got burned down ไม่จำเป็นต้องพูดอีกไม่ใช่คนที่ stupid girl I'm taking back all the words I said 'Cause I don't need you no more.
ว้าว
สุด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 
โอ้ว้าว ตอมอรีแอค คือความรู้สึกคืออ่ะอย่างแรกเลยวันนั้นเราได้เห็นที่มันยังไม่ใช่เขาเรียก official ใช่ปะ
อืมใช่ครับ
พอวันนี้มันครบเออดีมากเลยอะ
ขอบคุณครับ
ขอบมากพี่ตอง
คือ คือเอ๊ะไม่รู้จะบอกว่าไงคือเพลงเราฟังทั้งเพลงเลยด้วยด้วยความที่เพลงอ่ะเอาเราเคยได้ยินมาแล้ว
อืม
อืม
ใช่ไหมเพลงเราเคยได้ฟังมาแล้วอย่างเงี้ยเราก็จะเก็บ detail มากขึ้นว่าแบบมีการ
อ่า
เพิ่มลด อะไร
yes yes
อืม
บางคำบางอะไรไปอย่างเงี้ยซึ่งเราก็รู้สึกว่าดีมากๆเลยแล้วก็ เอ็ม วี ก็สวย
อ่า
สุดๆนะสุดๆครับ
แสงก็สวยนะ
ใช่
สีก็สวยนะเออดีอ่ะเล่าเล่าเบื้องหลังให้ฟังหน่อย
yes yes อ่า yes yes yes
ว่าเป็นยังไงบ้าง
โอ้โห
เบื้องหลัง
ก็คือวันนั้นก็คือแบบถ่ายยาวเลยนะถ่ายทั้งวันจริง
กี่ชั่วโมงน่ะ
ทั้งวันเลยครับทั้งวันจริงๆทั้ง
ๆทั้งวันครับ
ทั้งวันคือกี่โมงถึงกี่โมง
วันเลย อ๋อเอ่อน่าจะประมาณเจ็ดโมงถึงประมาณแบบ like สี
สี่ห้าทุ่มถึง
่ สี่ห้าทุ่มประมาณเนี้ย
โอ
ทุ่ม้
เป็นวันเลย
ใช่ครับเป็นวันเลยครับใช่
จะเป็นวันเป็นวัน
เหนื่อยไหม
เหนื่อยมากครับเอ้ยเหนื่อยมากครับแต่แบบ challenge
<laughs>
challenge ครับ challenge ดีแต่สนุกมากครับสนุกมาก
อ่า challenge อ่า
โอ้ยอยากพูดเรื่องซีนแล้ว
อ่า
เอาพูดสิพูดสิ
ก็พูดสิ
เอาพูดสิพูดสิโอเคผม
ได้ได้ได้
โอเคจริงๆซีนรถเนี่ย
อืม
จริงๆพี่ต่อมาคิดว่าเป็นเอ่อฝนปลอมกับฝนจริงครับ
โอ้โห
<laughs> มันดูยากจะตาย
เออมันดูยากนะถ้าอ่า feel แรกก็คือฝนจริง
ถูกต้อง
เฮ้ยอะไร
เอาจริงเหรอ
ใช่ครับคือเราต้องรอนะผิดครับมันฝนปลอมครับผมแค่อยากเห็น reaction อะว่าเป็นยังไงอะถ้าแบบบอกว่าแบบฝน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 จริงอะพี่ต่อมาแบบ
แต่มันเหมือนฝนจริงอยู่นะมันมันมันไม่เหมือนเอาสายยางมาฉีดอะ
ไม่ไม่มันมันมันคือมันมันคือมันคือน้ำมันคือน้ำแบบมันคือฝนเทียมที่ที่เรามีเป็นแบบว่าเป็นแบบ
อ่า
stand ขึ้นไปแบบสูงๆแล้วก็ปล่อยออกมาจากข้างบนใช่
อ่าอ่าอ่าก็คือฝนเทียม
ฝนเทียม
อ่า
ใช่ครับแล้วก็ชอบชอบชอบ mood ทุกอย่าง
อ่า
แต่คือนั่งในรถก็คือรถของพี่การ which is our director ครับ
ใช่ director เราใช่
โอ้อันนี้คือรถเขาเลยเหรอ
รถพี่เขาใช่
ใช่รถพี่เขาเลย
โอ้ คันเนี้ยนะ
ใช่
มันสวยอ่ะมันสวย
มันสวยมากมันสวยมาก
รูปภาพนี้ จริงๆเออรูปภาพไม่มีความหมายอะไรนะครับ แต่ว่าแบบ เออ ช็อต feel ไม่ไหว
ดูรูปภาพนี้อุ้ยไม่มีความหมายอะไรนะ <laughs> ช็อต feel เวอร์อ่ะอ่ะโอเคมันต้องมีอะไรถ้าหนูให้พี่ดู
อ่ะพูดได้เลย ใช่ก็คือจริง ๆ ผมตั้งแต่ตั้งแต่ตอนแรกที่ผมแต่งเพลงเนี้ยคืออยากแบบอยากถือรูปภาพและอยากและอยากเผามันมานานมากแล้ว
อ่ะ คือมันมี
มันแบบ
ภาพในหัว
image นี้คือแบบ image นี้เลยแล้วพอพอแบบพอได้ทำจริงๆก็คือแบบเออชอบมากแล้วแบบชอบ
อ่า อ่าอ่าอ่า
the way it turns out ครับ
อืม
อยากพูดนิดนึงก็ได้อะอยากพูดนิดนึง
อันเนี้ยใช่ไหม
แต่มันเป็น reverse จริงๆทำให้มันเท่
อ่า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 มันเป็น reverse
ใช่
อืม
โห
เขาดู proud to present มากแต่พี่
ใช่เพราะเพราะเขาพร้อมคนเสนอพี่พี่ director เองว่าอยากทำซีนนี้
อ๋อจริงเหรอ
เยอะมากเลย
ใช่
แสดงว่าเอ็ม
ครับใช่
วี นี้ก็เป็นภาพในหัวเราประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ แบบ ประมาณแบบ
สองเปอร์เซ็นต์
<laughs>
ไม่จริงๆมันก็มามามาจากพวกเราแบบครับพี่เขาพี่เขาก็ถามตลอดแบบเหมือนแบบถามว่า
อื
mood tone อยากได้แบบไหนเขาก็บอกว่าเออก็แบบน่าจะ
ม
feel แบบแดงเหลืองเขียวเขาก็คือตรงกับพี่ๆเขาหมดเลยอะไรเงี้ย
เธอ
เออ
ชอบมาก
เออ อ่าอ่า
yeah yeah
เนี่ยซีนนี้เจ้าก็ request request ว่าขอสีแดง
อื
ใช่เพราะว่าชอบสีแดงมาก
ม เอาเพลงเนี้ยตั้งแต่ก่อนที่มันจะมาเป็นรูปเป็นร่างขนาดนี้พี่ก็ชอบท่อนเนี้ยชอบท่อนเนี้ยชอบที่มันที่มันโดดเข้ามาอีก feel หนึ่งอ่ะเพราะตอนแรกมันมันก็โดดเข้ามาใช่ป่ะ
อืม จริงๆท่อนนี้มันเป็นท่อนของผม
<laughs> ใช่คือคือถ้าแบบแบบ
จริงๆจริงๆ
อ่าอ่า
ตั้งแต่ตอนแรกเลยคือเราแบ่งกันแล้วว่าแบบท่อนท่อนเตอร์คือ
อืมอืมอืม
verse แล้วก็ต่อไปคือไทโอแต่ว่าเตอร์นั่งแต่งแล้วเตอร์แบบเอ้ยท่อนนี้เราคิดเมโลดี้นี้ได้พอดีก็เลยแบบไทโอขอขอท่อนนี้ได้ไหมแล้วก็อาจส่งไปให้ไทโอก็โอเคชอบเหมือนกันไงโอเคได้
อ่าอ่า อ่าลองกลับไปฟังอีกรอบ
ใช่ท่อนนี้แหละ
คนอื่น
จริงบาร์นี้ที่ผมต้องแต่งแต่ว่า
ไม่ต้องสืบเยอะจะมาลวงหลอกไม่ต้องบอกเธอว่า move on ไม่ต้องทักทายตอนฉันเป็นหมอกไม่ต้องมายุ่งหรอกก็ต้อง
เออ อ่าอ่าใช่ใช่
But it's really good.
มาพูดหรอกว่าฉันนั้นจะไม่ฟังคำลวงหลอกไม่เชื่ออีกแล้วที่เธอบอก
แต่ไทโอมันก็เหมาะกับท่อนนี้จริงอะจริงอะ
<laughs> What? What? แล้วพอสคือแบบที่สุดอะเอ้าเอ้าเอ้าโอ้ยไม่ได้สักอันโอ้ยอย่าเหอะโอเค
อ่าโอเค
อันนี้โอเค
ได้อยู่ได้อยู่โอเคอยู่
อ่ะ
ก็คือ
ดีออก
ท่อนเนี้ยพี่รู้สึกว่ามันมันเหมือนเป็นจะบอกว่าอะไรอะ <laughs> ที่ให้น้องเข้าใจได้อะคือมันเหมือนเป็นมันเหมือนเป็นลายลายน้ำหรือว่ามันเป็น
พูดอะไรพูดเลย
signature ของ
เพลงนี้
ของเพลงนี้
ใช่ yes
มันเป็นท่อนที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันสะดุดหู
อืม
อืม
ถึงเราจะร้องไม่รู้ว่าเนื้อมันคืออะไรหรือว่าร้องไม่เป็นแต่เรารู้สึกว่าท่อนเนี้ยมันอุ้ยมันมัน
ใช่ใช่ that that's like
มันอัน attack เราอะ อืม
that's our like that's our
พี่
ใช่
purpose.
ตอมอเห็นแบบอะไรเปลี่ยนแปลงในท่อนนี้ไหมลองลองลองฟังอีกรอบไหม
ไม่ต้องทักทายตอนฉันเป็นหมอกไม่ต้องมายุ่งหรอกก็ต้องมาพูดหรอกว่าฉันนั้น
ท่อนนี้ด้วย
อุ้ย
จะไม่ฟังคำลวงหลอก
พูดหยอกกับลวงหลอกปะอ้า
อ่าใช่ของจริงของจริงของจริง
ว บอกแล้วฉันฟังเออ
มีอีกมีของไทโออีกมีของไทโออีกครับ
ไม่ต้องรอเธอ move on ไม่ต้องทักทายเพราะฉันเป็นหมอกไม่ต้องมายุ่งหรอกไม่ต้องมาพูดหรอกเพราะฉันนั้นจะไม่ฟังคำลวงหลอกไม่เชื่ออีกแล้วที่เธอบอกกันไปอยู่เขาเถอะเดี๋ยวไม่มีความ
อันนี้พี่พี่จับได้ตั้งแต่ teaser คือก่อนหน้านี้มันเป็นดีออกแล้วก็มีคำว่ามันด้วย
เฮ้ยของจริงใส่ของจริง
เออบอกแล้ว
สุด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 
คือพี่
ว้าว
คือตอนตอนฟังฟังเพลงเนี้ยตอนก่อนหน้านั้นน่ะพี่สะดุดตรงคำว่าตรงดีออกแล้วก็มันเนี่ยแหละ
actually ว้าวนะเนี่ย ดีออกมัน
อืม
เออดีออกมันไม่มีความหมายอย่างเงี้ยแล้ว
ไม่มีความหมาย
ใช่
พอมันหายไปพี่ก็จะเฮ้ยเขาเอาออก
ใช่คือจริงๆแบบเหมือน
เออใช่ มีเหตุผลปะ
มีเหตุผลเพราะว่ามันเหมือนเป็นแบบจังหวะ hype ของแบบทุกคนหรือแบบมันจะเอ๊ะเพราะว่ามันมันค่อนข้างจะแบบไปอยู่กับเขาเถอะดีออกอะไรเงี้ย
อื ม อ่า อ่ามันเป็นคำที่คือมันเหมือนเป็นศัพท์แสลงที่ทุกคนรู้กันอะไร feel feel นั้น
ใช่ที่แบบฟังแล้วตกใจ
อ่าใช่ซึ่งเราอาจจะตีความคนละความหมาย
อ่า
อ่
ใช่ครับ
ใช่
คนน่าจะตีความคนละความความหมายครับ
า ใช่
<laughs> คนละนะคนละอะไรนะ
คนละ meaning อ่ะ
คนละ meaning yeah different meanings in it
อย่ามาใส่อายใส่อาย
with like the words.
And I'm brave enough to say goodbye เดินจากกันไปได้แล้ว Baby I will move on now ไม่อยากจะเจออีกแล้ว All our pictures got blurred down ไม่จำเป็นต้องพูดเลยไม่ใช่คนที่ stupid girl I'm taking back all the
โหแบบชอบชอบแบบการแบบแฟลชสีแดงมากเลย แล้วก็แบบ background backdrop ก็คือแบบชอบมากอะแบบในทุกซีนเนี่ย
ชอบเล่นกับสีอ่ะอืม
อืม
ว้าว
ตอนนี้คือแบบ ขอพูดเลยนึงนะท่อนแรป
ว้าว
โหแบบ
อีกแล้ว
ไม่ละสองคนแล้วนะวันนี้นะ
เดี๋ยวพี่พี่หาหน้าหนูนะ อ่าอ่าเอามุม
โอเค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 
มุมกว้างมุมกว้างอ่ะ
ขอบคุณขอบคุณครับ คือแบบพอแบบเข้าเซตแล้วแบบพอแบบพอทุกอย่างคือแบบอินมากเลย
อื
แล้วแบบมันแบบมัน
ม
project แบบ energy ทุกอย่างออกมาแบบได้ที่สุด
อืม
แล้วแบบการแบบเสื้อผ้าทุกอย่างมันคือแบบสไตล์สไตล์ผมเลยมันแบบสิ่งที่ผมอยากใส่จริงๆก็คือแบบตอนนี้คือแบบ
อ่า โอ้ยแต่แต่ชุดนี้อยู่ดูดีนะ
ไทโออะ ขอบคุณมากครับ
พี่รู้สึกว่ามันมีพลังของแดนเซอร์ช่วยด้วยปะ
อ่า obviously yes พี่
ใช่ใช่มันแบบ มันเป็นภาพ
อ่า
พี่แดนเซอร์ก็คือแบบ
ภาพที่มันช่วย
ใช่เขาก็แบบปลุกพลังเราได้ไงใช่ไหม
ดันออกไป ใช่
ผักก้อนหินสองก้อนครับ
อะไรอะไรอะไร
เออเออ
ไปต่อแล้วครับไปต่อแล้ว
อะไร
เปล่าเปล่าขับเมื่อกี้พี่ดิมขับให้มาทำไมอยู่ดี
แพงจริงแพงจริง
อยู่ดีก็ แต่ transition ดีมาก
ดีไม่ขัดเลยไม่มีอะไรขัดเลย
เหมือนกับต้นจะเลิกแล้วทำไมก็
เนี่ยเก็บทุก beat ยังไง
บางทีก็แอบหวังก็มี
เออ
แอบฝันกันอยู่คนเดียวก็คงดีก็อยู่กับคนที่ไม่ใช่แต่วันคนที่
เออแต่ชุดนี้อยู่หล่อ feel แบบ biker boy
Yeah.
Nobody takes it away. You can't stay. I'll be on my way to a better world. Honey ไปเถอะแต่ไม่ต้องหันกลับมา uh, ผมยินดีที่เราต้องจากกัน Girl ไม่ต้องสืบแค่ทำมันลองหรอก
ว้าว
ไม่ต้องบอกเธอว่า move on ไม่ต้องทักทายเพราะฉันเป็นหมอเป็นต้อง
ถ้าจะไม่ผิดเหมือนในรายการมันจะหยุดไปตั้งแต่เมื่อกี้แล้วปะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมมันจะหยุดไปตั้งแต่เมื่อกี้แล้วเนาะและนี่ก็คือขยาย
ใช่แต่ ใช่เราเอาอันนี้เพิ่มมาแล้วก็แบบเหมือนตอนเราอัดเราอัด demo ไปแล้วก็พี่แม็กคนที่ compose เพลงนี้ให้เราเขาก็แบบลองใส่ อี คิว มาให้ แล้วฟังรอบแรกคือแบบโอ้โหต้องท่อนนี้คือต้อง อี คิว อย่างเดียวเลย
อืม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 ใช่
ผมยินดีที่เราต้องจากกัน Girl ไม่ต้องสืบแค่
อืม
ไม่ต้องบอกเธอว่า move on ไม่ต้องทักทายเพราะฉันเป็นหมอไม่ต้องมายุ่งหรอกไม่ต้องมาพูดหรอกเพราะฉันนั้นจะไม่ฟังกับลวงหรอก
ว้าว
ท่อนนี้เหมือนกัน นั่งรถ
อ่ะเดี๋ยวพี่หาหาหาหน้าหนูแบบตัวพอพอ
พอตอนพอตอนนี้
สงสัย
อ่าโอเค
โอเคหน่อย
อ่ะ
ท่อนนี้ก็ผมว่าเสนอเหมือนกันครับว่าอยากอยากนั่งรถคือแบบโอ้โหเอารถมาทั้งคันแล้วอะขอนั่งหน่อย
ไหเล่า อืม โอ้เออเนาะพอมัน feel แบบพอมันเป็นวิวตรงเนี้ยมันเป็นมุมกดลงไปแล้วมันก็เออมันก็เป็นอีก feel หนึ่ง
คือตอนแรกพี่เขาพี่เขาวางไว้จะให้แบบนั่งหน้ารถแม่ก็หลังรถเพราะว่ามันจะ safe รถแต่เทลบอกเออขอขึ้นหลังคาหน่อยครับพี่เขาโอเคขึ้นเลยน้อง
อ่า
ขอบคุณพี่การมาก
สรุปวันนั้นกระจกร้าว
ใจดีมาก ลงไปเอ๊ะเลย
ไม่ไม่ได้เสียหายอะไรใช่ไหมวันนั้น
ไม่ได้เสียหาย
อ๋อโอเคโอเค
ใช่ครับ รถธรรมดาครับ
แต่ก็สวย
ใช่
อ่า
สวยมาก
มันมันมันเป็นอีก
มุม
อีกมุมหนึ่งที่ที่แตกต่างจาก เอ็ม วี
Yes
เส้นเรื่อง
ใช่ใช่
ใช่ใช่ก็เลยแบบอยากนั่งรถมานานเลยในมิวสิกวิดีโอ
ทิ้งฉันเอาไว้ And I'm brave enough to say goodbye เดินจากกันไปได้แล้ว Baby I will move on now ไม่อยากจะเจออีกแล้ว
ว้าว
ชอบ lighting แบบ part นี้มาก
อะไรนะ
ชอบ lighting part นี้มากอะมันแบบมัน mood มากเลย
อ๋ออืมอืมอืม
สุดแต่เสื้อไอเซ็กซี่ไปไหน
ไหน
ยังไม่น่าพูดเลย
เออผมก็ไม่ได้ดูนะ เอามันไม่ใช่ลายผ้าเหรอ มันคือเนื้อเรา
คือเนื้อมันคือเนื้อแต่จริง
เออเขาจะเตอร์บอกทำไมตอนนี้ทุกคนจะรู้
เออ ทุกคนอาจจะกำลังคิดว่า อ้าว นึกว่าผ้า นึกว่าแบบเป็นเสื้อข้างในหรือว่าเป็นลายเสื้อมาโดยตลอดนะคะอะไรเงี้ย
ๆทุกคนรู้ไปแล้ว
Words I said เดินจากกันไปได้แล
ว้าว
ท่อนนี้ต้องให้เครดิตไทโอเลย
ทำไมเกิดอะไรขึ้น
เพราะว่าท่อนที่แบบมันเป็นคอรัส Baby I'll move on อ่ะคือไทโอแบบเข้าไปอัด
อ้าว เดี๋ยวพี่ต้องฟังใหม่
จากกันไปได้แล้ว Baby I will move on now ไม่อยากจะเจออีกแล้ว
All our pictures got burned
อ๋อคอรัสทั้งหมดเลยใช่ปะ
ใช่ครับ
ใช่ คือวันนั้นไทโอเข้าไปอัด แล้วก็แบบ เหมือนมันก็เปิดเปิดท่อนฮุกสุดท้าย แล้วมันก็improvise นี้มา แล้วก็แบบโอเคเอาเลยอัดอันนี้เลย
Yes
จริงเหรอ
มันไม่ได้สอ่ะขอบคุณครับขอบคุณครับ
<laughs> ทำไมยูจะพูดอะไรเมื่อกี้
โอ้ว่ามันก็มันไม่ได้แบบไม่ได้อะไรมากหรอก
อ่าอ่า
ซึ่งมันเหมาะซึ่งมันเหมาะเพราะว่ามันเป็นท่อน
ได้ได้
peak เลยท่อน
อืม
ใช่พี่รู้สึกว่าการที่เราทำอะไรแปลกใหม่มันทำให้เราเห็นอะไรเยอะๆขึ้นอะ
สุดท้ายแล้ว
อ่า yes
อืม
เนาะถ้าเหมือนเดิมมันก็อาจจะไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่
ใช่ก็เลยแบบต้องใส่คอรัสไป
ก็ถ้ามันไม่ดีก็แค่ delete แค่นั้นนะ
ใช่
อืม
เอ้าใช่ไหมล่ะ
ใช่
ใช่ yes ดีกว่าต้องลอง
ว้าว
ชอบท่อนท่อนปิดมากเลยชอบท่อนปิดมาก
อันนี้สวยภาพนี้สวยมากเลยอะ
ใช่ภาพนี้สุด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 
สุด
สามารถ
สุด
แคปเอาไปเป็นแบบภาพต่างๆได้เลยอะ
ๆใช่
สวยมากภาพนี้ภาพนี้สวยมาก
ก็อยากรู้เหมือนกันเมื่อไหร่ไทโอจะขับรถถึงตั้งแต่เท่าพี่ยังว่างอยู่แล้ว
<laughs> ถ้าพี่ยังว่างอยู่ก็มาครึ่งคันไม่ใช่เหรอ
<laughs> ใช่ อันนี้เต็มเต็มขับแล้วขับขับไปไหนไม่รู้นะ
ใช้คำว่าครึ่งก็ไม่ได้ด้วยมาแค่ช่วงหน้าด้วย
<laughs>
So come to be mine.
ไอ้ลายน้ำนี่คือทำขึ้นมาด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
จริงๆอันนี้มันมันมามันมามันมันมาจากจากฝนฝน
อันนี้จริงเหรอ อ๋
อ๋ออ๋ออ๋อ
เทียมซึ่ง
อ
มันก็แบบแห้งเราไม่ได้แบบจัดองค์ประกอบมันเป็นแห้งแล้วมันแบบ
yes yes yes
เออ
compose มันดีเอง
ก็คือบังเอิญ
บังเอิญบังเอิญ
อุ้ยแต่สวยนะสวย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 
สวยมากสวยมาก
yes I love it
สุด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 
ดีมากได้เห็นภาพอุ้ยเราไม่ได้เห็นภาพดูโออู้ ดูโอล่าสุดคือใครวะไม่ได้เห็นนานแล้วนะดูโอที่เป็นแบบ ดูโอจริงจัง
อืม
อืม
ใช่ปะเนาะ
yes
ครับ
เนาะเออถ้าในหัวพี่ก็คือไม่มีก็จะเป็นกรุ๊ปไปเลยหรือว่าเป็นโซโล่ไปเลย
ครับ อืม
อืม
ถูกปะอืมเป็นกรุ๊ปแบบสามคนขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเราได้มาเห็นดูโอตอนที่รู้ว่า Workpoint จะทำดูโอปุ๊บเราก็ สนใจดูซิว่าจะออกมาเป็นยังไงก็ได้
อืม
อยู่สองคนปุ๊บพอมันมันเขาเรียกว่ามันไม่ผิดจากที่คิดไว้วันนี้เราได้เห็นความเป็นดูโอจริงๆเรารู้สึกว่าเออกรรมการเลือกไม่ผิดจริงๆที่เอาพวกยูมาเป็นดูโอ เพราะว่าจากที่เต้นเต้นเมื่อกี้มันไม่มีใครแย่งใคร
ขอบคุณมากครับพี่ต่อ
มันไม่มีใครแบบว่ากลบใครไม่มีใคร outstanding มากกว่ากันคือมันไปด้วยกัน
อืม
ใช่ดี มากมาก
That's good. ขอบคุณครับ อันนี้แบบอยากรู้ว่าแบบ first impression ที่แบบพี่ตอมอเห็นเราสองคนในแบบ วี ที อาร์ โปรโมทของ The Two อันแรกเลย พี่ตอมอคิดว่าแบบเป็นยังไง
ความคิดในหัวครั้งแรกเลยอุ้ยมันมาแล้ว เออคืออย่างแรกเลยสองคนเนี่ยมาแล้วหลังจากที่เราจบรายการไปแล้วรอ teaser ปุ๊บเฮ้ยเขาใช้เพลงนี้เหรอวะ
อืม
get ปะคือในหัวเราอะถ้าพี่ยังว่างอยู่แน่นอน
อ่
อ๋อ
อ่า get
า
ใช่แบบทุกเออมันก็แบบโปรเจกต์มา
ปะเพราะมัน มันคือเพลงสุดท้ายที่
อ่า
ใช่
ทิ้งวะ
เข้าใจ
จริงๆมันก็มีหลาย process มากครับที่การที่จะแบบเออเลือกว่าแบบอยากใช้เพลงอะไรเออ
อ่า
อืม
ถ้าพี่ยังว่างอยู่
อืม
move on หรือว่าแบบ
คือคือเรามีหลาย option มากเราเราทำมาเยอะมากแล้วเราก็แบบรู้สึกว่า
หลาย option จริง
move on มันคือแบบมันคือเราจริงๆแล้วมันก็น่าจะแบบทำออกมาได้แบบให้ทุกคนเห็นภาพชัดเจนที่สุดอะไรเงี้ย
อืม ก็ใช่แล้วทำไมถึงใช้ชื่อเพลงว่า Move On <laughs> ทั้งนี้พวกยูเคยบอกว่าเฮ้ยเพลงชื่อเพลงมันก็ง่ายไปเปล่าอย่างเงี้ย
ๆอ่าใช่จริงๆผมก็เคยบอกว่าเออบอกบอกพี่เคยกับพี่ไอซ์เลยว่าแบบอืมเบไปเปล่า
เบเบไป <laughs>
แต่ก็แบบคิดดูอีกทีแล้วกลับมาแบบ เออได้แบบทำงานกับเพลงนี้จริงๆก็ตอนแรกคือแบบตอนตอนระหว่างทำงานอยู่ก็ยังไม่มีเพลงแบบ
ยังไม่มีชื่อ
อืม
ยังไม่
เพลง
อืม
ไม่ใช่แบบ confirm แล้วแต่พี่คริสก็แบบ move on ไทโอผมว่าอืมถ้าไม่ใช่ move on จะเป็นชื่ออะไรดีที่แบบสื่อสารแบบเออความหมายได้แบบมากสุด
มันก็ไม่มีแล้ว
ไงแบบมันมันก็ต้อง move on อ่ะ
อืมใช่
ใช่
นี่แหละ
พี่รู้สึกว่ามันมันควรใช้ชื่อ Move On ตั้งแต่ถ้าจำไม่ผิดเหมือนพี่คิดจะเป็นคนบอกปะว่าแบบในรายการอ่ะ
อืม พี่ไอพี่ไอพี่ไอพูด
อ๋อพี่ไอซ์ไอซ์เป็นคนบอกว่าแบบในรายการแบบเฮ้ยมันเพลง Move On แล้วพอหลังจากนั้นทุกคนก็ติดคำว่าเพลง Move On แล้ว
ใช่
ขนาดทุกคนถามพวกยูก็เพลง Move On จะใช้คำว่าเพลงอะไรถูกปะคือในเมื่อพี่รู้สึกว่าในเมื่อคนมันติดไปแล้วอ่ะ
อืมใช่
อืม
การที่พวกยูใช้คำว่า Move On พี่รู้สึกว่ามันมันคือ
ฉลาด
ฉลาดมากใช่
<laughs> ฉลาด
<laughs> เลือกใช้คำได้ดี
<laughs> ครับผม
โอเคครับผมก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกับ React นะครับผมเป็นไงบ้างวันนี้มา React กับพี่
ว้าว
หลังจากที่เราเจอกันตอน The Two เนาะ
ใช่รอบ
เออ
ใช่แล้วพี่ก็สัญญาว่าพี่จะมา
final
React กับพวกยูให้ได้ในเพลงแรกแล้วเราก็ได้มาจริงๆ เป็นไงบ้าง
Glad มากเลยครับ glad มากเลยครับที่ได้โอกาสมาแบบเออมาเรียนกับพี่ตอมอแล้วแบบได้เจอแบบพี่ตอมอแล้วแบบได้แบบ
ใช่
เออเห็นแบบได้อยากได้อยู่ environment ที่แบบ react จริงๆกับแบบเออ
อ่า
กับแบบ professional
อืม
อย่างแรกเลยต้องแบบต้องต้อง respect พี่พี่ตอมอว่าที่แบบหลบได้ขนาดนี้
อ่า yes
เพราะค่อนข้างจะหลายวันมากๆที่เราจะได้มา react กัน
ใช่ ใช่
คือแบบโอ้โหหลบได้ขนาดนี้คือเก่งมาก
ใช่ คือมันมันใช้คำว่าหลบได้ไหม คือพี่หลบแค่ เอ็ม วี ดีกว่าเพราะว่าเพลงเพลงมันเคยฟังไง
อ่าแต่ว่าเพลงเพลงมัน อืม
ใช่ แต่ถ้าแบบหลังจากเนี้ยแล้วพวกยูออกเพลงใหม่ที่เป็นใหม่แบบ new single เลยจริงๆอ่ะ อันนี้ต้องหลบแบบจริงจัง
อืม อ่าโอเค
อ่า
ก็ต้องต้องขอบคุณมากครับที่ที่ที่แบบมา react ด้วยกันคือแบบดีใจมากใช่ครับ
อื ม
Very happy and very fun too. Like, to be honest, I didn't expect it to be this fun and like engaging, but very fun.
อืม สุด
ก็หวังว่าเพลงที่สอง
โอ้
ชวนพี่มาด้วยนะ
ๆได้ครับ
เออเราต้องมา react ด้วยกันอย่างนี้อีก
ครับ โอเค
โอเคครับผมก็ สองสองฝากผลงานหน่อยครับผม
ได้ครับ ก็ THIOTUTOR นะครับ เพลง Move On out now on two four Entertainment and out on, out now on all music streaming platform นะครับ ก็ไป stream กันได้ ไปกดแชร์กันได้นะครับ แล้วก็ TikTok ก็มีเต้นเหมือนกัน ขอแย่งแล้วกันนะเอ่อ TikTok ก็มีเต้นเหมือนกัน Hashtag ไปอยู่กับเขาเถอะดีออก
เออ
อืม นั่นเลย
เอออ่ะเหลืออะไรให้เราฟังอีกไหมเนี่ย
ไม่มีแล้ว มานัดไว้ว่าเอ้ยนี่พูด TikTok นะ
ก็ติดตามช่องทางส่วนตัวของน้องๆด้วยละกันนะครับผมใน
นะครับ
ไอ จี แล้วก็ช่องทางต่างๆนะเดี๋ยวขึ้นไว้ให้นะครับผมสำหรับวันนี้ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็
ครับผม
subscribe ด้วยนะครับผมมีอะไรคอมเมนต์เข้ามาด้านล่างเดี๋ยวสองคนนี้เขาไปอ่านนะครับผมวันนี้ตอมอรีแอคแล้วก็
อืม ไทโอ
ติวเตอร์ครับผม
ขอลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบ
โอมาคร
สวัสดีค
าย
ับ
รับ
สวัสดีครับ
ไม่อยากจะเจออีกแล้ว All our pictures got blurred now ไม่จำเป็นต้องพูดอีกไม่ใช่คนที่ stupid girl I'm taking back all the words I said 'Cause I don't need you no more.